สวัสดีครับทุกท่านกับผมโยชิเองยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Hikaru นั่นเองและน่าจะเป็นการพูดแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับนี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะมาจากลาพวกคุณอย่างเป็นทางการอันนี้ไม่ใช่คลิปเล่นๆนะฮะไม่ใช่คลิปล่อแหลมหรือคลิปไบอะไรทั้งสิ้นนะฮะผมจะพูดว่านี่คือคลิปวิดีโอที่จะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับอ่าหลายคนสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวิดีโอนี้ผมจะถือว่ามาทำชี้แจงสำหรับคนที่ไม่ทันสตรีมสองรอบที่ผ่านมานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่หัวข้อหลักของเราก็คือที่จะพูดในวันนี้นะครับก็คือช่อง Yoshi Hikaru ช่องนี้นะครับผมจะทำการเตรียมขายอย่างถาวรแล้วนั่นเองครับใช่ครับผมจะขายช่องแล้วนะครับผมส่วนสาเหตุการขายช่องเนี่ยนะครับและก็เรื่องราคาเนี่ยผมขายเท่าไหร่เอาเรื่องราคาก่อนละกันนะครับเรื่องราคาราคาผมขายช่องนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากสานต่อจาก สี่แสนเจ็ดหมื่น ซับนะฮะผมจะขายอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาทนะครับถามว่าทำไมผมขาย สองแสน มันจะมีอีกสาเหตุหนึ่งครับสาเหตุอย่างหนึ่งที่ผมขาย สองแสน นะครับหรือขายช่องนี้หรือยุติบทบาทช่องนี้หยุดทำ YouTube แล้วนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าช่อง Yoshi Hikaru ช่องนี้เนี่ยนะครับหรือเดิมทีชื่อเต็มคือ Yoshi Hikaru เกรซนะครับชื่อดั้งเดิมของเรานะครับได้ทำการเปิดช่องมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเท่ากับว่าผมทำ YouTube มา สิบ เกือบเกือบ สิบเอ็ด ปีได้แล้วนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการที่ได้เห็นแฟนคลับเจนรุ่นแรกๆของช่องที่เปิดเจนแมวฮาของแฟนคลับแล้วก็เจน Five Nights at Freddy's แฟนคลับนะครับในช่องที่ผมได้สร้างตำนานเอาไว้นั่นเองแต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะจดจำช่องผมได้ในฐานะ Five Nights at Freddy's หรือบางคนในฐานะแมวฮาหรือแมวภาคนรกนั่นเองอ่ะซึ่งการที่ผมขาย สองแสน นี้เนี่ยเป็นเพราะว่า สิบ ปีช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะครับช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาผมเนี่ยเรียกได้ว่าไงได้ลงทุนอะไรกับช่องไปเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพการเรียนต่างๆนานาในการทำช่องเนี่ยนะครับผมลงทุนอะไรหลายอย่างเยอะมากกับช่องนี้แล้วก็มันก็มีทั้งให้ผลตอบรับที่ดีเกินคาดแล้วก็ขาดทุนเกินคาดก็เช่นกันนะครับและด้วยความที่ว่าช่องเนี่ยผมเปิดมา สิบเอ็ด เกือบเกือบ สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะครับมันก็ถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ หาคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องนี้ได้คือเอาง่ายคือเราตัน เรา เราหมดอารมณ์ในการลงทุนตรงเนี้ยผมจะพูดว่าไงดีให้มันแบบดู soft จังวะผมจะพูดประมาณนี้คือประมาณว่า คือมาถึงจุดทางตันแล้วอะเออเรามาถึงจุดทางตันของช่องนี้แล้วนั่นเองครับเพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกว่าช่องเนี้ยมันมีหลายคอนเทนต์มากไม่ว่าจะเป็นการรีวิวดูหนังอ่าหลายๆคอนเทนต์ภาคนรกเล่นเกมบ้างอะไรบ้างสตรีมเมอร์บ้างมันก็ค่อนข้างที่จะจับฉายไม่รู้ว่าเป็นคือช่องอะไรกันแล้วใช่ไหมครับใช่ไหม มันก็เลยรู้สึกว่ามันจะมีทั้งคอนเทนต์ที่ดีและไม่ดีปนๆกันไปแต่ส่วนใหญ่มันก็แบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มั้งนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ช่องผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าอายุผมก็เยอะด้วยแล้วก็การลงทุนเหล่านี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเออผมอยากจะไปแบบขายช่องเนี่ยและผมจะไปสร้างตำนานใหม่ในอีกช่องใหม่ นั่นเองซึ่งก็ช่องใหม่ของผมก็จะชื่อว่า Richie นั่นเองเดี๋ยวผมจะเปิดอ่าให้ดูแล้วกันว่าคือช่องอะไรนะครับผมขอแยกออกมาเลยแล้วกันนะ อ่านี่คือช่องใหม่ที่ผมจะสร้างตำนานใหม่นั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้ก็อ่ามีคนกดซับไปแล้วเจ็ดสิบ เจ็ดสิบซับนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับนะด้วยความที่ว่า อ่า เราก็เปิดช่องนี้มานานแล้วก็รู้สึกว่าเราก็กระเสือกกระสนในการปั้นช่องเนี้ย มาได้แค่นี้จริงๆนะครับมาได้แค่นี้จริงๆผมรู้สึกว่าและเผื่อหลายคนสงสัยพี่ขาย สองแสน เนี่ยมันแพงไปเปล่าผมบอกก่อนนะลงทุนที่ผมลงทุนไปเนี่ยลงทุนไปกับช่องเนี่ยผมลงทุนเนี่ยมันหมดหมดไปมากกว่า สองแสน นะจริงๆนะหมดไปเยอะกว่านี้นะเออ นี่คือว่านี่ผมไม่เอาอะไรมากเลยนะจริงๆผมจะขาย สามแสน ด้วยซ้ำ สามแสน สี่แสน ด้วยซ้ำไปแต่ผมมองว่าขาย สองแสน ก็พอ สองแสน ซึ่งราคาเนี่ยผมมองว่าที่ผมขาย สองแสน ไม่ใช่เพราะอะไรนะคืออย่างแรกมันก็คือมันก็เกี่ยวกับเราด้วยแล้วก็เกี่ยวกับแมวในบ้านด้วยแต่แมวมันก็ไม่ใช่ปัญหาที่ ที่เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็แบบเอ้าในเมื่อถ้าเกิดผมขายช่องมีตังสองแสนได้อย่างน้อยผมก็เออทำอะไรให้กับ แมวในบ้านของตัวเองได้อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่า อย่างหนึ่งก็คืออ่าช่องเนี้ยนะครับก็เหมือนจะมีคนเล็งจะซื้อแหละนะครับนะครับหลังจากที่ผมประกาศยุติบน เฟซบุ๊ก ไป ก็มีอ่าน้องอ่าน้องคนหนึ่งเขาทักมานะครับแล้วก็เหมือนเขาจะอ่ากำลังดูว่าอ่าเขาน่าจะเป็นคนบริษัทสักบริษัทหนึ่งนะครับแล้วก็อ่าเขาอยากเห็นรายละเอียดหรือกราฟอะไรเงี้ยนะครับของอ่า เอ วี จี เอ วี จี View นะครับแล้วก็ รอ ไปปรึกษากับ เพื่อนของเขาว่าเอ้ยจะเอาช่องนี้ในราคานี้ดีหรือไม่นะครับเพราะผมบอกก่อนว่าราคา สองแสน เนี่ย สองแสน นะสตาร์ทที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น เนี่ยเกือบๆ ห้าแสน ผมว่าราคานี้ผมว่าน่าจะคุ้มแล้วนะคุณสามารถต่อยอดได้เลยแป๊บเดียวคุณก็ล้านแล้วผมคิดดูดิ สองแสน คุณแป๊บเดียวก็ล้านแล้วอะคุณเข้าใจปะ เออคุณก็ล้านแล้วแป๊บเดียวเอง นะ แต่ หลายคนน่าจะถามกันแน่ๆครับว่าทำไมถึงขาย ทำไมถึงขาย ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ยแหละครับ เราเปิดช่องมา สิบ สิบเอ็ด ปีได้ เราก็มีถึงจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราอยากจะแบบอยากจะไปลงทุนอะไรที่มันค่อนข้างที่คุ้มกว่า ที่คุ้มกว่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ว่าเราอยู่กับช่องนี้มายาวนานมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะ อ่า เรียกว่าไง เรียกว่าเราถึง เรียกว่าไง ถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าเรา เราไม่สามารถที่จะสานต่อได้แล้วอะนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยมีคนซื้อช่องพี่ไปแล้วคนนั้นก็จะกลายเป็น Yoshi Hikaru คนใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ ผมแค่ขายช่อง ผมไม่ได้ขายทั้งช่องและขายทั้งชื่อ นะครับ เพราะว่าชื่อ Yoshi Hikaru เนี่ยนะครับ ผมยังใช้อยู่นั่นเองครับ แปลว่าถ้าเกิดผมขายช่องนี้ไป ผมขายช่องนี้ไป ผมขายช่องนี้ไปถามว่ามันมีผลกระทบกับแพลตฟอร์มอื่นที่ผมเปิดไหม ไม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับ TikTok ผมก็ยังทำโดยใช้ชื่อ Yoshi Hikaru เฟสบุ๊ก ก็ยังใช้ Yoshi Hikaru ได้เหมือนเดิม อ่า แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง แต่แค่ว่าใครที่ซื้อช่องนี้ไป ผมจะขอสงวนสิทธิ์ห้ามใช้ชื่อ ชื่อ Yoshi Hikaru เลยนะครับ ห้ามใช้เลยเพราะผมใช้อยู่นั่นเอง คุณจะไป ทำช่องนี้จะเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรอันนี้แล้วแต่เลย ถ้าเกิดคุณได้เป็นเจ้าบ้านใหม่แล้วนั่นเองครับนะ ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าบ้านใหม่ แต่ต้องดูก่อนว่าเจ้าบ้านใหม่เนี่ยนะครับ เขา เขาจะไอ้นี้หรือเปล่านะครับ ว่าเฮ้ยวิดีโอเหล่านั้นเนี่ยมันก็ได้สร้างตำนานเอาไว้ ได้สร้างตำนานเอาไว้ แล้วแบบว่าเฮ้ยอยากจะเก็บเอาไว้ให้แบบว่าคน คนอื่นที่เขาอยากเข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดูเนี่ยนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะว่าเฮ้ย พี่จะขายช่องแล้วผมจะดูแมวฮาจากที่ไหนล่ะพี่ แล้วผมจะดูแมวฮาที่ไหนล่ะ Five Nights Freddy อย่างเงี้ย ผมจะดูได้ที่ไหนล่ะ ในเมื่อพี่ขายช่องแล้วผมจะดูจากไหน ก็มันจะมีอยู่ช่องทางก็คือ ผมจะ backup ไปลงที่ช่องใหม่แล้วก็ TikTok ของผมเอง นะครับ แต่มันจะแลกด้วยความที่ว่าในเมื่อถ้าเกิดสมมติว่าเจ้าบ้านใหม่เนี่ย อ่ะ ผม ผมพูดตรงนี้นะ ถ้าเกิดเจ้าบ้านใหม่ เจ้าบ้านใหม่เขา ได้รหัสไปแล้ว ขายแล้วเรียบร้อย ตกลงเรียบร้อย มีการโอนเงินอะไรเรียบร้อย นะครับ เจ้าบ้านใหม่ถ้าเกิดเขาต้องการอยากให้ผมลบคลิปทั้งหมด ผมก็ต้องลบทิ้งอยู่ดี นะครับ ต่อให้ยอดวิวเหล่านั้นมันจะมีมูลค่ามากขนาดไหนก็ตามทีอ่ะนะ เออ อันนี้มันจะมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนก็ตามทีอ่ะนะ ถ้าเกิดเขาไม่อยากให้มันอยู่นะครับ ก็ ก็ต้องทำใจนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าวิดีโอเหล่านั้นคุณจะไม่ได้ดู ผมก็ยัง backup แล้วก็มาอัปโหลดอีกทีหนึ่งนั่นเอง ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยว re-up ให้ นะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ อีกอย่างเลยก็คือด้วยความที่ว่า ด้วยความที่ว่าผมก็มีอายุเยอะ จะสามสิบแล้ว บางคน คือถ้าเกิดผมทำช่องตอนสามสิบเนี่ย มันไม่ท้อขนาดนี้ไง ผมทำช่องมาตั้งแต่ตอนอายุแม่งยังไม่เข้าเลขยี่สิบเลย คุณเข้าใจไหม ยังยังประมาณครึ่งครึ่งของเลขอายุยี่สิบอะจะไปประมาณอยู่ที่ประมาณสิบห้า สิบหกอะ สิบห้า สิบหกปีอะทำช่วงเวลานั้นอะแล้วมาถึงตอนนี้อายุยี่สิบหกปีตอนเนี้ยคุณรู้คุณคุณจะรู้เลยว่าเออเวลาคุณทำงานทำงานอะไรสักอย่างที่เป็นแบบอะไรเดิมๆไอเนี้ยเมนูเดิมๆเนี่ยคุณรู้สึกแบบมันก็เบื่อคุณอยากจะไปลงทุนอะไรที่มันแบบเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยช่องเนี้ยผมก็ ทำมาสิบปีประมาณสิบปีได้แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยผมอยากจะลองไปสร้างตัวตนใหม่ว่ะสร้างตัวตนใหม่แล้วก็แบบว่าผมอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูที่ไม่ใช่แบบเป็นช่องเมนหลักเนี่ยนะครับเออเพราะช่องเมนหลักเนี่ยเรียกได้ว่ามันมันผ่านร้อนผ่านหนาวกับผมมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเลยก็คืออีกสาเหตุหนึ่งเลยก็คือมันก็เกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยแหละนะครับเงินเงินทองทองด้วยนะครับคือผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมปล่อยร้างไปมันก็ดีสำหรับคนที่อยากจะกลับมาดูคลิปเก่าๆอย่างแมวฮาแมวอะไรนี้ใช่ไหมครับแต่ผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมปล่อยเอาไว้เนี่ยผมปล่อยไว้แล้วแล้วแบบ ปล่อยเอาไว้ ปล่อยช่องคลิปนี้ไว้เนี่ยผมเชื่อว่าสักวันเนี่ยพวกวิดีโอเหล่านี้ผมคิดว่ามันยังไงมันก็ต้องหายอยู่ดี นะครับมันก็มันก็เป็นทางใดทางหนึ่งน่ะผมรู้สึกว่าเออถ้าเกิดผมขายช่องไปเลยจะดีกว่า ขายช่องไปเลยก็ดีกว่าอย่างน้อยก็ถือเป็นการปิดตำนานของช่องนี้ไปเลย นะครับ อันนี้ก็ เสียดายนะที่ยอดซับ ยอดซับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาได้ผลมันได้ผลประโยชน์จากคลิปแมวฮาและ Five Nights at Freddy's เพราะว่า ถ้าเกิดคุณดูพวกอ่าวิดีโอยอดวิวที่ผมทำไว้อย่างแมวฮาเงี้ยในช่วงแรกในช่วงแรกๆในเงี้ยตั้งแต่ตั้งแต่ที่ผมทำแรกๆเลยนะมาถึงประมาณ ปีสองปีเนี่ยมันยอดวิวมันเยอะยอดไลค์มันเยอะและมันค่อนข้างที่จะมีมูลค่ามาก มูลค่ามากต่อช่องมากเลยนะครับเพราะมันทำให้ช่องดัง มันทำให้ช่องมีคน sub แล้วก็ Five Nights at Freddy's ด้วยที่เป็นอีกผลงานนึงที่มีคนมา sub คนมาติดตาม นะครับและพอถึงจุดหนึ่งที่คุณไม่ได้ดูอะไรพวกนี้แล้วอะ เออยอดวิวที่เราทำเอาไว้ที่ผมทำไว้เนี่ยมันก็จะหายไปหายไปเลย นะครับหายไปแบบว่า อ่าตลอดกาลแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตลอดกาลเสมอไปเพราะอย่างน้อยคุณก็ยังมีช่องทาง TikTok ที่ผมจะ re-up ให้แล้วก็อ่า YouTube ช่องใหม่ นะครับซึ่งก็ไปติดตามกันได้นะครับอ่ากับช่องนะครับช่องนี้เลยผมก็เปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกันมันชอบปิดเปิดตลอดเนี่ยช่องนี้เลย นะครับ วิชินะครับให้กดให้ถึง หนึ่งพัน ซับเลยล่ะนะครับผมจะได้เข้า โอ เอส <laughs> ตอนนี้ก็สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือตอนนี้คือมาชี้แจงนะครับแล้วก็ มีการลบวิดีโอ stream มี stream เกมบางอันออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้คือกำลังรอ Google Take Over นะครับ Take Out หรือ Take Over อะไรสักอย่างนะครับคือกำลังรวบรวมวิดีโออยู่แล้วก็ คือประมาณว่ามันจะรวบรวมวิดีโอทั้งหมดเลยที่ผมทำเอาไว้นะครับแล้วก็จะ backup ให้ทั้งหมดเลยแต่ไม่รู้ไฟล์ใหญ่แค่ไหน นั่นเองครับเผื่อกรณีเจ้าของบ้านอยากให้ลบวิดีโอทิ้งนั่นเองถ้าเกิดเจ้าบ้านใจดีบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องลบวิดีโอไม่เป็นไรถือว่า เป็นตำนานช่องนี้ไว้ก็เก็บเอาไว้เลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าอ่าหลังจากนี้หลังจากเนี้ยวิดีโอ เอ่อครั้งต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นชื่อตัวตนของเจ้าบ้านใหม่อะไรประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็นั่นแหละนะครับนะอันนี้ก็เราดูอีกทีนะครับนะส่วน ส่วนถ้าเกิดใครสนใจอยากจะซื้อนะใครสนใจอยากจะซื้อหรืออะไรนะครับช่องนี้แล้วก็อยากจะสานต่อ สี่แสนเจ็ดหมื่น ซับนะครับ ผมผมก็ยังขายได้อยู่นะเพราะว่าอ่าคนที่ขอซื้ออยู่ตอนนี้คือเขายังเงียบอยู่เขายังเงียบอยู่นะครับถ้าเกิดคุณอยากซื้อจริงๆคุณอยากซื้อจริงๆมีเงินจริงๆอยากซื้อจริงๆและอยากต่อยอดซับนี้จริงๆนะก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ และในอีกกรณีหนึ่งผมเชื่อว่ามันต้องมีคนคิดว่าพี่ ถ้าเกิดว่าผมไม่อยากให้พี่ขายอ่ะแต่ผมโดเนทให้ สองแสน เพื่อไม่ให้ขายช่องอ่ะ อันนี้กูคิดหนักเลยนะอันนี้กูคิดหนักเลยจริงๆถ้าเกิดมีคนทำนี้กูคิดหนักเลยนะ เอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ผมไม่รู้เพราะผมประกาศขายช่องแล้วนะครับแต่ว่าคน คนที่เป็นลูกค้าเนี่ยนะครับที่เขาจะมาซื้อช่องเนี่ยเขาเหมือนยังไม่ตอบอะไรผมเลย นะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตกลงกันได้ยังกับทีมงานของเขา นะครับส่วนถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจอยากจะมาแบบซื้อนะครับผมก็ยังรับอยู่นะเออถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาแบบเอ้ยเห็นยอดซับนี้มันแบบปล่อยทิ้งไปมันก็ดูเสียดายไปอยากจะสานต่อเงี้ยก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วแต่ว่า Yoshi Hikaru ชื่อนี้ผมขอสงวนสิทธิ์นะครับไม่ให้ใช้ยังใช้อยู่กับ TikTok และ Facebook นะครับนะ เออห้ามใช้คุณจะซื้อช่องและไปเปิดชื่อใหม่ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับจะทำอะไรแล้วแต่เลยแต่อะไรที่เกี่ยวข้องกับ Yoshi Hikaru เนี่ยสำหรับผมถือว่า อืม ถือว่าไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะไม่เกี่ยวแล้วนะถือว่า ถือว่าไอ้นี่แล้วนะ <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วนะครับบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะถ้าเกิดว่าเอาชื่อเอาชื่อผมไปใช้ ไว้ใช้แบบอย่างเงี้ยไม่ได้นะเออไม่ได้ผมขอสงวนชื่อ Yoshi Hikaru นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามทีนะครับสงวนไว้เลยชื่อนี้ผมยังใช้อยู่นะครับผมยังทำวงการอยู่แต่แค่ว่า YouTube ช่องนี้ ประกาศขายและก็ยุติบทบาทอย่างเป็นทางการ ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไงดีอ่ะเพราะว่า ผมก็แบบ คือแบบคือคุณเข้าใจไหมว่า ช่วงหลังๆมาเนี่ยยูทูบเบอร์มันก็จะเริ่มแบบว่า เริ่มที่จะเริ่มขายช่องตัวเองกันทิ้งเพื่อที่จะไปลงทุนที่อะไรที่คุ้มกว่าบางคนก็ยุติบทบาทเพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างเลยต้องขายช่องใช่ไหมครับอย่างของผมเนี่ยอย่างของผมเนี่ยนะครับทำมาตั้งสิบปีมันก็มีทั้งขาดทุนบ้างและกำไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่าขาดทุนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับจากที่ลงแรงไปค่อนข้างเยอะนะก็ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างคุ้มบ้างและไม่คุ้มบ้างเป็นส่วนใหญ่ นะครับส่วนใหญ่ อันนี้คือเรื่องจริงเลยแล้วก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือผมมองว่าคอนเทนต์วิดีโอของผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นแล้วก็มันค่อนข้างแย่สำหรับคนดูในช่วงเวลานั้นด้วยหรือช่วงปีเหล่านั้นด้วยเอออันนี้ผมต้องขอโทษอภัยด้วยนะครับที่อ่าถ้าเกิดคอนเทนต์มันไม่ได้ดีต่อสำหรับคนดูหลายๆคนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับช่องใหม่เนี่ยผมคิดว่าผมจะเรียนรู้ในสิ่งที่ช่องเก่าได้เคยทำเอาไว้นั่นเอง อ่ะนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนกันมาตั้งแต่ อ่าเปิดช่องมาเลยนะครับหรือตั้งแต่แมวฮางหรือ Final Fantasy ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนก็ตามทีต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่ยังคอยสนับสนุนแล้วก็คอยเป็นกำลังใจอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับก็สำหรับผมแล้วก็ตำนาน Yoshi Hikaru ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับส่วนตำนานอย่าง Yoshi Hikaru บน TikTok หรือบน Facebook ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่เหมือนเดิมส่วนวิดีโอเหล่านี้ผมก็พยายามที่จะกู้ให้ได้มากที่สุดละกันนะครับแล้วก็อาจจะกู้ได้ไม่หมดมากเท่าไม่มากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า Google อ่า take take out เนี่ยนะครับไฟล์มันใหญ่เกินไปเนี่ยผมอาจจะ เก็บแค่บางผลงานอย่างเช่นแมวฮาหรือ Final at Freddy เท่านั้นนะครับส่วนวิดีโออื่นๆผมจะลบทิ้งแต่ว่าตอนนี้ก็คือผมรอ confirm กันว่าจะมีใครซื้ออีกหรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าลูกค้าที่เขามาติดต่อคนแรกเลยเนี่ยเขายังเงียบอยู่นะครับโอเคสำหรับวิดีโอในวันนี้ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณมากครับที่มาติดตามคอยสนับสนุนกันนะครับไม่ว่าผลงานของผมมันจะแย่ขนาดไหนหรือดีขนาดไหนก็ตามทีนะครับก็ขอขอบคุณและขออภัยณที่นี้ด้วยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวกันเลยครับปิดตำนานอย่างถาวรครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ